ขอแนะนำการทานเมล็ดเชียหน่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดเชียหรือว่าเม็ดแมงลัก พวกนี้เราจะเห็นได้ว่าพอเวลามันแช่น้ำเนี่ยมันจะไอตรงขนขนตรงเปลือกเปลือกของมันเนี่ยมันจะเป็น soluble fiber คือไฟเบอร์ที่มันละลายน้ำมันจะดูดซับน้ำแล้วจะพองๆใช่ไหมแต่ทั้งเมล็ดเชียแล้วก็เม็ดแมงลักความเจ๋งของมันอยู่ที่เนื้อในในเปลือกของมันอีพวกในในนี้มีวิตามินสูงโดยเฉพาะพวกที่ดูแลเรื่องไตมีธาตุเหล็กมีแคลเซียมและก็วิตามินอ่าไม่ใช่วิตามินมีไขมันที่ดีมีโอเมก้าสามเม็ดเม็ดเชียเนี่ยนะครับมีไขมันที่ดีมากๆเลยไม่ต่างจากการที่เรากินแอลมอนด์เลยแต่มันอยู่ข้างในฉะนั้นการที่เรากินเมล็ดเชียหรือเม็ดแมงลักโดยการที่เราแค่ไปแช่น้ำมาแล้วก็เอื้อกเอื้อกกินน่ะคุณได้ ไฟเบอร์ที่มันละลายน้ำที่ช่วยอุ้มอุจจาระทำให้ขับถ่ายได้ดีแต่คุณยังใช้ประโยชน์มันได้ไม่เต็มที่ครับฉะนั้นหาครกหรือว่าไอ้ที่บดกาแฟก็ได้ปรับให้มันละเอียดละเอียดอ่ะก่อนกินอ่ะคุณเอามาบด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 ให้มันพอแตกนะบดพอแตกแล้วคุณก็เอาไปแช่น้ำครับคุณจะได้ประโยชน์มันอย่างเต็มประสิทธิภาพเลยเพราะว่าไอ้ตรงเปลือกของมันน่ะมันเป็นไฟเบอร์ที่ร่างกายเราย่อยเองไม่ได้อีพวกนี้เราต้องได้รับการบดเคี้ยวให้มันแตกแต่เอาอย่างเมล็ดเชียหรือว่าเม็ดแมงลักเนี้ยมีใครเคี้ยวบ้างอะแม่งเคี้ยวแล้วมันก็ปลืดปลืดเคี้ยวไม่ออกอะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีการกระเทาะเปลือกและของข้างในที่เป็นประโยชน์เราก็ไม่ได้เอามาใช้ไงเสียของเปล่าๆฉะนั้นลองหาของลองหาครกหรือว่าเครื่องปั่นอะไรเล็กๆเนี่ยมามาปั่นมันแล้วก็ค่อยเอาไปแช่น้ำกินครับจะได้ประโยชน์มากๆกว่างาก็เช่นกันงาดำงาขาวคั่วเนี่ยลองดูดิบดกินน่ะนอกจากนอกจากที่จะได้ประโยชน์นะกลิ่นจะดีมากเลยเพราะว่าพวกน้ำมันดีๆไขมันดีๆมันจะอยู่ข้างในเปลือกเวลาเราบดงาเนี่ยแล้วเอามากินนะกลิ่นอาหารจะหอมมากๆเลยฉะนั้นในอาหารญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นราเมงหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมีเครื่องบดงาให้ตามโต๊ะนะเวลากินเขาไม่ใช่แค่เอางามาโรยเป็นเท่ๆเหมือนอาหารไทยขนมไทยโง่ๆแบบนั้นเขาบดเลยครับหอมอร่อยได้ประโยชน์ไอ้พวกที่มันเป็นเชลเชลเม็ดๆแบบนี้ทำให้มันแตกก่อนส่วนเวลาการกินเนี่ยผมก็แนะนำให้กินในช่วงเช้าอ่ะดีที่สุดนะเพราะมันเป็นพวกไฟเบอร์ที่มันต้องการน้ำเนาะก็จะลดความเสี่ยงที่มันจะเอ่อเราขาดน้ำแล้วทำให้มันจับตัวเป็นก้อนแข็งทำให้อุจจาระแห้งกรังอุดตันได้นะ